สวัสดีค่ะ Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในบทที่2นะบทที่ 2 เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรการเปรียบเทียบเสียงนะเสียงในภาษาสวีเดนกับภาษาไทยนั่นเองนะแต่คลิปนี้จะเน้นลงไปในเรื่องของสระนะสระนะ สระคือสระก็คือมันมีสระเสียงสั้นสระเสียงยาวเนาะแล้วก็สระที่เสียงอ่อนและก็สระเสียงนุ่มในภาษาสวีเดนนะครับเพื่อนๆขาทำไมเราต้องเรียนรู้เสียงสั้นเสียงยาวเพราะว่ามันจะมีผลกับความหมายของคำถ้าเราออกเสียงผิดบางทีความหมายก็เปลี่ยนนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะสระในภาษาสวีเดนก็มีอยู่9ตัวอย่างที่เราเรียนกันก่อนหน้าแล้วก็มีสระอ อ เอีย อี อู อื อี โอ แอ เออนั่นเองนะครับมีอยู่9ตัวเนาะ อันนี้คือเรามาดูว่าออกเสียงสั้นเสียงยาวยังไงนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ถ้าเป็นอันนี้คือเรามาดูก่อนแล้วกันว่าเสียงสั้นเสียงยาวก่อนนะแล้วเราค่อยดูว่าเราจะออกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเสียงสั้นหรือว่าเสียงยาวนะ ถ้าตัวไหนที่มีตัวสะกดตัวเดียว สระก็จะเป็นเสียงยาวถ้าเรามีตัวสะกด2ตัว สระนั้นก็จะเป็นเสียงสั้นนั่นเองหลักในการจำนะหลักในการจำคือเราไปดูตัวสะกดนะตัวสะกดคือตัวที่ตัวตามหลังนะตัวตามหลังนะสระนั่นเองนะถ้ามีสะกดตัวเดียวโอเคเราทำเสียงยาวแล้วกันเนาะถ้าเป็นตัวสะกด2ตัว เราเป็นเสียงสั้นเรามาดูตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนแต่มันก็มีบางคำที่มันมีข้อยกเว้นนะอย่างคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นอย่างเช่นคำว่าบานอนนะเห็นไหมบานอนนะคืออันนี้คือมันเป็นข้อยกเว้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะแต่คลิปนี้เรามาดูสระเสียงสั้นสระเสียงยาวกันก่อนนะคะ ตัวแรกคือตัวอนะเพื่อนขาตัวอนะตัวอคือเสียงตัวอนะ เสียงยาวคืออนะสระอนะเสียงยาวสระออย่างเช่นคำว่า tak tak ก็คือหลังคาเนาะถ้าเป็นเสียงสั้นก็เสียงอะหรือว่าอานะอาอานะทัก ทัก ทักก็คือขอบคุณนั่นเองเนาะตัวอก็เสียงสั้น เสียงยาวคืออเสียงสั้นคืออะอาเนาะ ตัวเอียนะตัวเอียก็ตัวเอียเนี่ยมันก็ออกเสียง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวตาม มันออกเสียงทั้งเสียงเอียก็ได้เอก็ได้เอก็ได้แอก็ได้แอะนะคือแต่ว่าคืออันนี้คือเอาเป็นสระเอียแล้วกันคือออกเสียงเต็มคือสระเอียนะคือเสียงยาวเนาะเสียงเอียเสียงยาว ถ้าเป็นเสียงสั้นคือบางทีก็เอหรือว่าแอะนะ อย่างเช่นอันนี้ตัวเสียงยาวนะเอียนะอย่างว่าเซียดเซียดเซียดคือไม่รู้แปลว่าอะไรลืมแล้ว <laughs> ถ้าเป็นเสียงสั้นเอ เอียเอนะอย่างเช่นคำว่า sätt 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 คือ sätt คือนั่งเนาะ สระอีเนาะสระอีเนาะสระอีเสียงยาวคืออี อย่างเช่นว่า sil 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 เนาะ ถ้าเป็นเสียงสั้นก็อี sil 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 ซินนี่คือแปลว่า อันนี้คือแปลว่าแปลว่าอลูมิเนียมเราไม่ได้ใจนะแต่ว่าซินนี่คือแปลว่าปลาซินนะปลาซินเนาะ สระถัดมานะสระอูเนาะสระอูสระอูคือเสียงยาวตัวอูเนี่ยบางทีมันก็ออกเสียงโอโอเนาะ อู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 คือเสียงยาวอย่างเช่นคำว่า sol เห็นไหมออกเสียงสระอูเนาะ sol แปลว่าดวงอาทิตย์เนาะ ถ้าเป็นเสียงสั้นล่ะเสียงสั้นก็อุหรือว่าโอเนาะอย่างเช่นว่า บุลบล บล บลแปลว่าลูกบอลเนาะบลออกเสียงสระโอเนาะ สระอูบางทีมันก็อัวด้วยนะบางทีก็มันก็แล้วแต่เนาะ สระถัดมาคือสระจะอูก็ไม่อูจะอือก็ไม่อือนะอือนะอืออืออันนี้เสียงยาวเนาะอย่างเช่นว่า hus เราลากเสียงสักหน่อยนะ hus นะแปลว่าบ้านเนาะถ้าเป็นเสียงสั้นล่ะออกเสียงอุหรือว่าอึเนาะ full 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 คือเราไป ออกเสียง ตัวสะกดแทนนั่นเองเนาะ full เนาะ full full ก็คือแปลว่าไม่รู้อะไรนะแปลว่าเมาหรือว่าแปลว่าเต็มเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะคะ โอเคเรามาต่อกันนะครับว่าถ้าสระเสียงไหนที่มันสระเสียงสั้นเนี่ยคือเราจะไปเน้นตัวสะกดแทนนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ เอามาสระอีจะไม่อีอย่างเดียวอีปากยืดนะอีปากยืดอย่างเช่นคำว่านี่แต่นี่คืออีนะนี่แปลว่าใหม่เนาะถ้าเป็นเสียงสั้นก็อีแล้วกันนะอีนะ นิด นิดเห็นไหมเราไปเน้นตัวสะกดตัวเทียแทนนิด นั่นเองอันนี้ก็แปลว่าใหม่เหมือนกันเนาะ ถัดมาคือสระโอนะโอนะเสียงยาวคือตัวโอนะโอนะโอโอ båt เห็นไหมเรา ไปเน้นเสียงโอนะ båt båt แปลว่าเรือเนาะถ้าเป็นเสียงสั้นล่ะอาจจะเป็นโอเนาะโอเนาะอย่างเช่นคำว่า what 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 เราไปเน้นตัว double T แทนนะ what อันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเนาะ สระถัดมาคือสระแอเนาะสระแอเสียงยาวคือเอเนาะอย่างเช่นคำว่า är แปลว่าเป็นอยู่คือเนาะ är เป็นอยู่คือถ้าสระเสียงสั้นก็สระแอะเนาะสระแอะเนาะแปลว่า mätt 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 แปลว่า อิ่มนั่นเองนะ mätt เนาะ เอาสระสุดท้ายคือสระเออนะสระเออเสียงยาวก็เออนะอย่างที่คำว่า bröd ด bröd แปลว่าขนมปังเนาะ ถ้าเสียงสั้นก็สระเออนะสระเออนะอย่างเช่นว่า เด เดอ เดอคือเราไปเน้นตัว แทนแปลว่า ประตูนั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ะอันนี้คือเอาหลักการคร่าวๆนะส่วนเรื่องของการออกเสียงเพื่อนๆสามารถไปฝึกกันเอาเองนะเพราะว่านายก็ยังไม่เก่งเนาะให้เรารู้หลักการไว้ก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนเสียงสั้นเสียงยาวเหมือนที่นาย พูดไว้ตอนต้นก็คือถ้ามีตัวสะกดตัวเดียวสระนั้นก็จะออกเสียงยาว ถ้าตัวสะกด2ตัวสระเสียงนั้นก็จะเป็นเสียงสั้นเนาะ ถ้าคำที่มีหลายพยางค์ส่วนใหญ่สระเสียงยาวจะอยู่พยางค์แรกในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดเนาะถ้ามีตัวสะกดก็จะใช้หลักตามด้านบนนะก็คือส่วนใหญ่ก็คืออย่างเช่นคำว่าอป้าคือเห็นไหมถ้ามี2พยางค์คือเราจะไปเน้นตัวสระเสียงเสียงยาวสระแรกนะอย่างเช่นคำว่าอป้าคือลิงนั่นเองนะอป้านั่นเองนะครับเพื่อนๆขา อ้าวคืออันนี้คือผ่านไม่ได้คือทำไมเราจะต้องรู้สระเสียงอ่อนกับสระเสียงแข็งนะครับเพื่อนๆขาเพราะว่ามันมีผลกับตัวโคกับตัวเกียร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ สระเสียงแข็งก็มีอยู่4ตัวนะคือตัวอ อู อืแล้วก็โอนะครับเพื่อนๆขา สระเสียงนุ่มก็มี5ตัวเนาะเอีย อี อีเอ เอนะครับเพื่อนๆขา มันจะมีผลนะมันจะมีผลกับตัวโคกับตัวเกียร์นะ ทำไมล่ะเพราะว่าถ้า สระไหนถ้าตัว เขาเรียกอะไรล่ะถ้าสระเสียงแข็งเนาะถ้าสระเสียงแข็งเนี่ยจะออกเสียงตัวกอไก่นะคือถ้าสระไหนอยู่หลัง ถ้าสระเสียงแข็งอยู่หลังตัวเกียร์เนี่ยจะออกเสียงตัวกอไก่แต่ถ้าสระเสียงนุ่มอยู่หลัง เนี่ยมันจะออกเสียงยอยักษ์นั่นเองเนาะอย่างที่คำว่าโกนะโกเห็นไหมสระโอนะสระโอเนี่ยมันเป็นสระเสียง แข็งเนาะเสียงแข็งดังนั้นเราออกเสียงเป็นตัวกอไก่นั่นเอง แต่ถ้าเป็นสระเออล่ะสระเออมันเป็นสระเสียงนุ่มเนาะเราจะไม่อ่านว่าเยอะอ่ะ เราจะไม่อ่านว่าเกอนะเราอาจจะเยอเราจะเสียงออกเสียงยอยักษ์แทนเยอเยอนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะตัวอย่างเนาะ เอาตัวโคก็ทำนองเดียวกันเนาะถ้าสระเสียงแข็งจะออกเสียงคอควายถ้าอยู่สระเสียงนุ่มก็จะออกเสียงชอช้างนะอย่างเช่นคำว่าโคนะโคเห็นไหมอันนี้สระโอมันเป็นสระเสียงแข็งนะเราออกเสียงคอควายเป็นโคที่แปลว่าวัวเนาะ แต่สระเออนี่ก็สระเออเป็นสระเสียงนุ่มนะหรือว่าสระเสียงอ่อนนั่นเองสระเสียงนุ่มนะคือเราจะไม่ออกเสียงคอควายนะเราจะออกเสียงเป็นชอช้างแทนนั่นก็คือคำว่า kör kör แปลว่าขับรถนั่นเองนะ kör นั่นเองทำไมเราต้องรู้นี่แหละบางคำบางคำเนาะเพราะว่าคำบางคำมันอาจจะมีผลในเรื่องของการออกเสียงค่ะเพื่อนๆค่ะนายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.